รถไฟกับไปเลย
รถอะไร
ไปดู
อู้
เอ้ย
แล้วนี้ทำอะไร
ไป
จะประกอบเป็นอะไร
มาข้างล่าง
จะประกอบเป็นอะไร
ไม่ได้ประกอบ
รถอะไรอู้รถถังมีล้อด้วย
เอ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องคิวสวัสดีน้องกวาง สวัสดีครับน้องกวางก่อน สวัสดีครับ
วายคนนั่นน่ะ
เราไม่ได้กับน้องคิวเลย
อันนี้แล้วกัน แล้วก็ถอย
พ่อก็อยากได้นะคันนี้
โอ้โห อู้คันนี้ก็เท่นะ จอดตรงหญ้าด้วย
อันนั้นมันเป็น Honda
ไหนอะ
Civic Type R
อุ้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่
แต่คันนั้นไม่รู้รุ่นเลย รถคันนี้ก็เหมือนเดิม รถคันเดิม
แค่นอนชอบคันไหน แล้วรุ่นเก่าเหรอ
เขาก็ออกให้เลยนะนานแล้วนะ
เขาจัดของใหม่หรือเปล่าลูก
บรถ
ไดโนเสาร์ก็มีนะแคนนอน ไดโนเสาร์ฝั่งนี้
นี่กี่บาท
น่าจะ100นะเพราะว่า
พ่อให้งบเท่าไหร่แม่จะหักวันละ20
น่าจะ100นะ มีแบบเท่อู้900
นะ
นี่ไง
มันก็เก่า
ใช่
โอ้โหรถอะไร
ลด 15%
รถอะไรเนี่ย
ไหน อุ้ยรถเตาเอาขึ้นดิลูก
อะไรอะ
การเธอนะ
มันตกไว้ตรงไหน
เออนั่นแหละ
โอ้คันนี้เท่
ล้อแต่งด้วยนะคันนี้
จะนั่งถ่ายคันนี้อยู่ พอแล้ว จะได้รถบังคับฟอร์รารี่เลย
คันไหน
คันฟอร์รารี่เลย
ฝั่งนี้จะเป็นโดรนนะ โลโก้
คันละกี่บาทไหน
น่าจะหลายพันอยู่นะ
ขอหน้าเป็นพันเลยนะ
ใช่
ไม่เป็น นี่มีโตเกียว
เพราะว่าตรงนี้มันแพงกว่าข้างนอกนะ ไอ้มันจะหล่นแล้วเนี่ยลูก นี่เขาต้องกินตรงนี้ด้วยเออ ของเล่นก็เยอะเหมือนกันนะร้านนี้ รถอะไรบ้าง เดี๋ยวจับห้ามจับ
ไม่เห็นคันไหน ไม่เห็นมีคันไหนเลย
ใช่ มันเล่นได้อยู่นะลูก
ตัว แล้วเล่นไม่เป็น
โอ้เขาปรับใหม่แล้วนี่ มาดูตรงนี้
แหวน
ตัวอะไรอ่ะ จระเข้เหรอ เราต้องไปซื้อบัตรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่บักเขาอยู่
ไหน เดี๋ยวไปดูตรงนู้น
หรือว่าเราต้องจ่ายตังค์
ใช่ พ่อก็ว่าอย่างนั้น จุดแลกเหรียญไหนจุดแลกเหรียญไหน
พอได้อันนี้สิพอนะไปไม่ต่อหรอกเสียงเขาก็เสียงเขา
ว้า
มีแต่ตุ๊กตา
กี่บาทเนี่ย หยอดกี่บาทเนี่ย
ดูราคา1 บาท
ใช่หรือเปล่า
อะไร
แลกเหรียญไง
ไม่ยิงกัน